หนู
ออมหนูย่างตลาดออมหนู
สวัสดีครับเจอีสานมาเด้อกินข้าวเที่ยงครับผม
เอาตาให้
วิถีหนุ่มสาวโรงงานฮอ
ไม่ไหน ไม่ไหนล่ะ
ออมหนูปะทะออมหนูครับคุณล่ะ
ไอ้วัวมึง
อยู่น้องบอสบอสไปใช่ปะ
ช่วงหลังปีใหม่นี่ได้หนูมาจากบ้านไหนเนี่ยนะ
เออบอกว่าเขาใครวะ
มาหรอน้ำบ่
มันไปซื้อน้ำผู้สาวอยู่
คักว่ะ
เดี๋ยวต้องพิสูจน์
ตับตับ
โอ้
ตับตับตับโอ้เป็นไงเจ้านั่นมึงเนาะ
ยตับต้องข้ามเนี่ย ตับต้องข้ามไหม
ต้องมาใส่กันแล้วเนาะออมหนูเนี่ยต้องมาใส่กันเลย
ถ้าเราผสมกันสิพอดีเลยรสชาติ
เออ
ประสันครับประสันประสัน
แต่ท่านอ้อมหนูสมเด็จครับ
มาเว้ย
สันออมหนูครับประสันออมหนูมาเด้อมาเด้อ
ไปตับตับ
ยังไงเนี่ย
เอ้ยโอเค
บอส บอส
ข้าวของมันไง
ผสมกันพอดีวะ
อันนึงเกินอันนึงเข้มบ่
เออ
เอาเนี้ยพ่อว่าข้าว
มาขับมาก่อนน้องกันเนี่ยมันมัน แซ่บๆ กระท่อมไหมครับ
เนี่ยแล้วมึงเนาะ ตายนี่เนาะ
ผมพักเตรียมผมกินข้าว
เอาพ่อเห็นมึงกินของดิ
มามาเร็วเร็วเร็ว
เรียกว่าลูกไตนี่แล้วอีลาหมา
ว่าที่ไปเขาทางไหนพี่มา
เออ
เออแต่อ้วนหาแต่อ้วนมัน
เออ
กินแม่นี่แหละเขาเมื่อนี่
กินนี่ละมัน มองไหนยังไม่กิน
ใส่อ้วกอะไรต้องเท่าเลย
นี่ใส่อ้วนใส่อยู่นี่ ยังเหลือ
ตาวผัก
บ่ไปถามมันเรื่องบ่
10 บาทกินเลยถอดเตียงเนาะ
ได้อยู่
แล้วแกเบื่อมึงไงกันเลย
คักว่ะ
โอ้ต้มไก่ไหม
บ่มีคนตักเลยกลมไก่
นัวเนี่ย
ตักแต่ว่าหมู
โอ้บนนี้เขามาดอกมือหลัง
ป้อนเสียวะ
อันนี้เขาร้ายบันนี้
เดี๋ยวค้ำก่อน
ไม่แข็งแล้ว
คักคักคัก
โอ้ไก่ไหม
ไกลเหรอ อันนี้เดียวนี่โอ้เฮียไปแต่เฮียกูแกทุกมือเฮียทุกมือ หมูยอก็มีเด้หมูยอก็มีเด้
มาจากกินมื้อแรงครับ
เออ
เมื่อไหร่เนี่ย
เอา เดี๋ยวกิน
ก็ยืนกิน
ฮะ
ก็ยืน
มันจะบ่ถึง
จังได้หลายบ่
มันบ่ถึง
มันจังได้ยอกมันบ่
ตัวยาวกด
อันไหนอาจารย์มอนนี่
เอามันไหนออมหนู
อันนั้นบอกอาจารย์มอนดู
อ่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยมันจะได้ไปหาหนูมาเฮ็ดกันนี่เฮ็ดอีกดู
ยังอยู่
เนี่ยหลังโรงงานนี่แล้ว
มันจะได้หลายงานดิ
เออเนี่ยเดี๋ยวต้องย่องเลย
โอ้ยโดดยังอยู่น้ำมันนี่เห็นอยู่นี่
เห็นไหม
ต้องอยู่ยังมุด
เอา
มาแล้ว
มาแล้ว
โตเนียนมากแล้ว
เงี้ย
โอ้แซ่บว่ะ
มันคือมันไอโลดีกว่า
บักหูไปกินของน้ำเมียมันตัว เมียก็เดินจากน้อยเมียก็เอิ้นแล้วนี่
หนู
อันนี้ออมบาง
อืม
บ้างสินั่นน่ะ
บอกครับหนูนะ
มันบางกับผมมันจังแซ่บนั่งเหรอ
ผมก็ดีเลยเฮ้ยต้อมมึงทำไม
หอมหนู
เอ้า
ฉันออมหนู
อืม
โอ้มาท่านต้มไก่มามึงเขา
มึงได้ยังกิน
อืม
ผมไก่กูมาชอบกูฟ้าเห็นเนาะเต่าแล้ว
ไปห่างกัน80 กิโลผมได้ล่ะ คนละพอหัวกันเลย <laughs> นวัด
ขนาดบ่ได้ใส่น้ำปลาด้วยนี่
ทำไอ้ว่านี่มัน
เรือขนาดบ่ได้ใส่แล้วนี่
เนี่ยเลยป้ายกว่าเลย
ใส่ปลาแดกหลายเด้
มันเย็นเนาะ เช้านี้ก็แซ่บอยู่เหรอ
ยังก่อน
ว่ามันในบ้านเราไปปรุงใหม่หรอบ่
ปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกกาฬสินธุ์ปลาแดกนู่นเนี่ย
แซ่บปานนี้ล่ะ
ยมอยู่
ได้ผักกระเดาจังน้อยนี่โอ้คักเด้เนี่ย
ผมลำเลย
ไม่เหมือน
คนละเจ้าคนละเจ้า
อืม
คนละเก็บ
โอ้แซ่บ
เอาตัว
มาแบบตัวแซ่บคักวะ ออมหนู
ฮะ อ๋อ มีสองสาย
มาเด้อครับเด้อเนี่ย น้องอ้วนกำลังหยอกลง อามกินได้เด้ออามมีจะบอกอะไร
มันเห็นผู้อื่นกินก็แซ่บก็แซ่บกว่าไอ้
เออคักวะ
ใส่ด้วย
นี่แล้วครับกระท่อมใหม่สุดยอดเลยเนี่ย
เอาดีเด้อ
โตะยางยาวเลยปุ่น
ตัวยาวไปยังมาจ่อยอยู่
เดี๋ยวเรา
มาแม่มาแม่หัวหน้าแก้งกินกระตึกแปะน่ะนะ โอ้เบิร์ดเดย์ครับพี่พลดอน นี่ยังกินนั่นน่ะ
เดี๋ยว
คือสงสารเด็กก็สนนอนบ่ นี่ครับโตยาวนั่งกินข้าวโอ้ยพุ่นล่ะไปผ่อนกันอยู่พุ่นล่ะ เอ้ย แซ่บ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 อิ่มแล้วนี่ อิ่มแล้วบ่ได้ไปกินข้าวเฮียนแล้ว เด้อครับเด้อแซ่บน้ำกันครับ โอ้ยคักว่ะ
เลยต้มไข่มาลอย
โอ้ยก็บ่สีดสอดใส่ว่ะ
พูด
ไอ้เจ้านี่ป่าเป่าหื้อย่างดีคุณ
โอ้ยอาม
โอ้น้ำปลาตินึกว่าซอสหาม
อามต้มไข่มาลอยกินออมหนูเด้
เอามันเป็นแผน